มาหมดยังมีใครยังไม่มาไหม
เหลือเหลือใครยังไม่มาไหมครับ
อยู่หน้าค่ายนะ
หน้าค่ายกำลังมานี่ใช่ไหมเนี่ย
พี่ติ๊กอยู่ไหนนะพี่
ไม่อยู่แล้วอยู่
เอาปะปะปะ
ถึงอะไร
ขึ้นรถปะ
คือรถไปครับมูฟมูฟ
ไปทำแบบนี้นะ
เยี่ยปวด
ระวังนะตรงนี้มันมีถังระเบิดนะ
ค่อยๆขี่นะค่อยๆขี่กัน
มันโดนมาครั้งที่แล้วอ่ะถังระเบิดเนี่ย
มาแล้วนะ
เอาบัมให้ให้แท็กนำหน้านะแท็กแข็งมาก รอหน้าอุโมงค์ไหม
ได้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขากำลังเซ็ตของเขากำลังมาครับ
หลบทางให้รถผ่านด้วยด้วย
ค่ายเลยบ้าง
พี่เจมส์เราจะเล่นหน้าอุโมงค์จริงเหรอพี่
ไม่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 โหไว้ก่อนเฉย
ถ้าถ้าจะเล่นมัน
ดับเครื่องเลยนะ
เล่น หน้าอุโมงค์นะพี่อย่าไปเล่นในอุโมงค์มันจะปืนเล่นไม่ได้
เอ้ยพ่อพ่อดับไฟด้วยนะครับดับไฟหน้ารถ
เสียงเป็นไรเพื่อนเสียงเป็นไร
เสียงลั่นจัดอะ
เสียงลั่นใช่ไหมพี่โอเคพี่เดี๋ยวผมลั่นเองในวงอ่ะ
บูนใหม่อะน้องตอนนี้
รู้แต่ลองโดนไป
เดี๋ยวผมลดหน่อยก็ได้แป๊บนึง
ปืนที่อยู่บนรถก็ ถ้าเขามาทางนู้นก็ไปอ้อมได้นะครับ อ้อมหลังบ้านเขาแล้วยิงหลังเขาอะ
ผมผมรออ้อมอยู่ รอจนกว่าบอมมันเสร็จอะ
ด้วยนะน้ำมันหมดทำไมน้อง
เครื่องนะดับเครื่องนะตอนอุ้มไม่เติมน้ำมันยากนะ ข่าววิ่งไปวิ่งมานะ
อ๋อสิบเก้า
หลบหน่อยพี่
ยังนะครับ โอ้ยรู้สึกปวดท้องว่ะ อืม ผมรีบขึ้น stream อ่ะ ตื่นมาก็ปวดท้องเลย กินข้าวไม่ตรงเวลาด้วยอะไรด้วย แป๊บนึงนะ
ไม่มาเลย
มามา
เขากำลังมาแล้วนะครับ
ผมดูให้ถ้าเขามาหน้าอุโมงค์ แรกนะถ้าเกิดว่าลงลงได้แล้วอ่ะผมอ้อมหลังให้
ว่าไงนายแซม
นี่นะถ้าเกิดว่าพี่ลงเล่นกันแล้วอะผมผมอ้อมหลังไปยิงให้
อ้อมมาเองต้องไปรอตรงฝั่งนู้นแล้วนะไม่ใช่รอฝั่งนี้นะ
ใช่ผมรออยู่ฝั่งนี้อยู่อีกฝั่งตรงข้ามเลยแต่ว่าอยู่ข้างบนผมอยู่เนี่ย
เออแต่เห็นเพื่อนแบบนอนอยู่แล้วมือสั่นสั่นสั่นอ่ะอันนั้นคือเพื่อนตายนะเพราะว่าแฟชั่นมันชอบบั๊ก
แต่แล้วผมดู
แต่กินอาวุธใช่ป่ะครับมันบั๊กใช่ป่ะแล้วมือมันกระตุก
มันน่าจะอุ้มมาข้างหลังด้วยแหละเวลามันเก็บศพ
ดีสุด
ใช่มันมันชอบบั๊กแบบตึ๊ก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 ที่บางคนคิดว่าเพื่อนเพื่อนยังไม่ตาย
ตอนตอนนี้สกอร์มันเท่าไหร่อะพี่
สี่ศูนย์
สี่ศูนย์ใช่ไหม
สี่ไม่เหรอสิบสี่
สิบสี่สิบสี่ศูนย์
สี่โอเค
ค่ายทหารนะครับเดี๋ยวมา
สเกลดีกว่ามีคนสเกลอยู่ไหมพี่
สเกลอยู่อะไรมั้งใช่ปะ
หน้าไหมเพื่อน
รอนานจัดเลยไอ้เหี้ย
อ่ารถใครขับเข้าไปอ่ะ ตามใช่ปะตุมตาม
ใช่ใช่
รถขึ้นรถ
มาแล้วลืมลืมเลยเพื่อนข้างหลังเพื่อนมันเข้าหลังเข้าหลัง
มามาขึ้นรถขึ้นรถ
เข้าหลังมันเข้าหลังขึ้นรถด่วนๆมันเข้าหลังนะออกทางค่ายทหารมานะเข้าหลังนะ
มาแล้ว
กลับรถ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 
หลังกลับหันหลังกลับมาข้างหลัง
ในอุโมงค์แล้วก็ตั้งหน้ามาใหม่ไหมหรือว่า
มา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 พี่มา
พี่บ๊อบอ่ะพี่บ๊อบไม่อยู่พี่บ๊อบ
เอามาแล้วมาแล้ว
เราเล่นกลาง
ถนนเราก็เล่นตรงกลางตรงนี้แหละ
เลยเล่นของเรา
ยิ่งโล่งเรายิ่งได้เปรียบ
ยืดจัด
อ่าหลีกทางให้อูรุสหนะครับ จะไปปั๊มแล้วครับ
ครับเชิญ
เพื่อนมาครบยังเพื่อนมาครบยังสรุปไม่ไม่ไม่ได้เล่นในอุโมงค์นะเล่นเล่นเปล่าอุโมงค์นะไม่เล่นในอุโมงค์
สี่แปดกับอูรุตสองคันนี้เดี๋ยวจัดการเลยครับ
ทำไมมันมี
แอบแข่ง
นู้นอ่ะ
สี่แปด
ฝั่งนู้นอ่ะ
พี่ระวัง
รอรอให้มันเข้ามานะพ่อพี่บ๊อบมืออยู่แป๊บนึง
มันมีสองสองกรุ๊ปนะเพราะรถมันน้อยมากเลย มันอาจจะมีเข้าหลังหรือเปล่า
วางเขาช้อนตูน
มันเก่ากว่า
ไปสเกาหลังคนนึง
ไปแล้วไปแล้วคุณคุดไปแล้ว
ไม่รถมันน้อยจังวะไอ้เนี่ย
ใครอ่ะ
บ๊อบ
ไม่เจอแล้ว
บ๊อบ
ที่แปดใครวะเนี่ย
อ่าสี่แปดสี่
แล้วแล้ว
แล้ว
มาแล้ว
บัมไปบัมไปบัมไป
เออไปมันเล่นของเราไปดิ
เองมองเพื่อนด้วย
มันทะลุมันทะลุเข้าไปข้างใน
เดี๋ยวเราไปอุโมงค์
ไอเราเล่นเราเล่นตรงบ๊อบนะบ๊อบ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 ไม่อยู่นะเล่นตรงบ๊อบนะ
บ๊อบ
เฮ้ยออกมาก่อนในอุโมงค์อะออกมาก่อนพี่
โอ้ไว้โอ้ไว้
ตรงแท็กขาวเลยนะเอายึดยึดยึดแท็กขาวนะยึดแท็ก
ฝ่ายทิ้งเลยเอ้ยวางศพแล้วจำไว้
บ๊อบกลับไปหาบ๊อบที
แท็กขาวนะยึดแท็กขาวนะ
ลงคนหนึ่งลงคนหนึ่ง
อย่าเข้าอุโมงค์นะ
ลงสอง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 
ที่ไหนพี่ที่ไหนที่ไหนแล้วแล้วผมเอา
สี่
เร็ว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 
ยิงกดไว้ยิงกดไว้
มันมีรถรถซอยบ้านหลังอยู่นะ
นี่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 นีออนนีออนขาวเห็นไหมนีออนขาวค่อยๆเล่นนะ
ตายตาย
ค่อยๆเล่นนะเว้ย
ครบบ๊อบคนหนึ่งครบบ๊อบคนหนึ่งครบบ๊อบคนหนึ่ง
กากเพื่อนเรา
ล้มเยอะมันล้มเยอะมันล้มเยอะมันล้มเยอะ
เราเราเพื่อนเดี๋ยวเราเพื่อนเอง
ปืนแท็กดำเห็นปะเนี่ยปืนแท็กดำ
เฮ้ยปืนอยู่บนปืนอยู่บน
ยิงเพื่อนโดนยิง
กืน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 
ปืนอยู่บน
ชุบเลยชุบ
ปืนอยู่บนยิงไป
แท็กเห็นแท็กดำปะเห็นแท็กดำปะเห็นแท็กดำปะ
เฮ้ยกูโดนซ้
เกมผมเห็นพี่ไล่ไล่ปืน
ปืนนั่นไหนโค้ดแท็กเนี่ย
ปืนมันล่วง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 มาเอาหน่อยมา
ล่วงล่วงล่วงแล้ว
ำมันจะหมดมันจะหมด
กดให้หน่อยกดให้หน่อย
มันจะหมดแล้ว
ไปก็ไปก็ไปศพไปที่คูดนะใต้อุโมงค์นะ
ให้เขามาบ้านเขามาบ้านฮัลโหลเขามาบ้านฮัลโหลทุบหลังบ้านเรา
บ้านเขามาบ้าน
บ้านหลังบ้านหลังบ้าน
เอาเอาศพไปตรงรถคูดศพไปตรงรถคูด
คูดคูดยิงทีคูด
เขาอยู่ตรงไหนอะมีปืนเขาอยู่หลังบ้านคนนึง
เอ่อตัวนี้
เพื่อนล่วง
เฮ้ยชูเพื่อนด้วยชูเพื่อนด้วย
บ้านทีมามาอยู่ตลอดที
ทำอะไรพี่
อยู่ตลอด
มันอยู่บนบนบนแท็กนะพี่ปืน
มามาบ้านหน่อยมาบ้านหน่อยมาชุบอยู่
มาชุบชุบเพื่อนหน่อยมาชุบเพื่อนหน่อยข้างรถเนี่ย
ไอ้มาชุบเพื่อนอยู่ในป่าเนี่ยไอ้พวก
อยู่ตลอด
เอาเอาเอา
ตามให้แต่ตามให้ตามให้
ไม่ไม่ไหวเว้ยเจอมีดพี่เจเข้าไปอ่ะไอ้น้องเอ้ยพี่บอกแล้วพี่เตือนเองแล้วเว้ยโอ้ยอะไรอยู่นี่ไอ้ข้างในมีอีกสองข้างในมีอีกสองทะลุเข้าไปเลย
มันเหลือเหลือน้อยแล้วเนี่ยมาหน่อย
มามามาอยู่ในอุโมงค์ประมาณสามสี่ตัวพี่ มีดมีดได้นะ
ตายตาย
นางโมงเปลี่ยนมีดเลยนางโมงเปลี่ยนมีดนางโมงเปลี่ยนมีดเลย
เวลาอยู่ในรถเนี่ย
อีตัวปีมึงมึงจะไปไหนวะ
เวลาอยู่ในรถอ่ะ
อีตัวปีมึงจะไปไหนวะ
หายแล้วที่นักหมด
เฮ้ยน้องสาวน้องสาวโดนนะ
ยังไม่เคลียร์เลย
คันเดียวในรถมีแท็กรอด
คันเดียวตามตามไล่ไล่ไล่ไปไล่ได้ไล่ได้เลย
ช่วยเดี๋ยวช่วย
ไหนใจหนู
สี่แปดอ่ะเห็นไหม
หนูไปไหน
ช่วยหน่อย
ล้มแล้วล้มแล้วล้มแล้วสวย
ไอ้มารับหน่อย
ดูดิโอ้โห
โดนดิ
ดูมีดฟิชเจอริงดิ
ฮัลโหลไอ้
เตือนแล้ว
รับหน่อย
แม่งมึงกี่แม็กหมด
ไอ้ที่ขอขอปล้นก่อนที่
แล้วโหปนก็ได้เฮียตำรวจมันเห็น อยู่ศพอยู่ศพ
แท็กอะไรจะพังยังอ่ะแท็กตัวหลังอ่ะ
เพื่อนผมฟัง
อยู่บัมอยู่บัมอยู่
ผมไปอยู่นู่นอ่ะ
ไอเวทใครตัวเจ้าปัญหาวะเพื่อน
ผมไล่แท็กเดี๋ยวผมไล่แท็กมันให้สุดแล้วสุดแล้วสุดแล้ว
เอาศพขึ้นมือเอาศพขึ้นมือ
คนได้วะเนี่ยพี่
ได้ได้อย่าเพิ่งเนี่ยถ้าปล้นเดี๋ยว
อย่าเพิ่งปล้นเดี๋ยวอย่าเพิ่งปล้นอย่าเพิ่งปล้น
ผมไม่ทันแล้ววะเพื่อนปล้นไปละ
ผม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 ต้องไล่แท็กมันมานะ
อ่าไม่ไรเล่นเล่นเลยเล่นเลยเล่นเลยมาอุ้มศพขึ้นมือดิอุ้มเร็วเร็วเร็ว
เราต้องรีบห่อแล้วเพราะว่าเพื่อนปล้นไปละ
ตตลอมันชอบดักรีบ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 ห่อเร็ว
ห่อตอนไหนพี่บ๊อบ
เดี๋ยวอีกศพนึงอ่ะ
ศพหนึ่งเหลือศพหนึ่ง
ได้ได้
ห่อเลยห่อเลย
ห่อเลยห่อเลย
ห่อเลยห่อเลยเลย
ผมผมไล่ตัวช่วยเพื่อนอยู่นะ
โอเคโอเค
สามหกนะห่อสามหก
รถบัส
เออห้า
นีออนนี่นีออนมันนีออนมันนี่ใช่ไม่ใช่วะเนี่ยไม่ใช่นี่ว่าแลมโบ้นี่ว่าไอ้เหี้ยเอ้ยตกใจเด็ก
ผมห่อไม่ติดว่ะทำไงครับ
ตอรอเอ้ยตอรอตอรอไปทางบ้าน เจ เค เยอะนะตอรอไปทางบ้าน เจ เค เยอะ